ผู้บังคับการกองอาสารักษา
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ลานสาครบุรีศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร นายกองเอกนริศ นิรมัยวงศ์ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาคร ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ประจำปี 2568 โดยมีนายกองเอกวรณัฐหนูรอด นายกองเอกเขตรัฐชันศิลป์รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาคร ส่วนราชการชมรมแม่บ้านมหาดไทย และสมาชิกอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมพิธีค่ะ โดยในปีนี้ได้จัดให้มีการเชิญธงชัยประจำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาครเข้าสู่พิธี ก่อนที่ผู้เข้าร่วมในพิธีทุกคนจะได้ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหาร และเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลประจำกองอาสารักษาดินแดนทุกนาย และเพื่อบำเพ็ญกุศลให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ จากนั้นจึงเป็นพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยประจำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาคร การรับฟังสารจากนายกองใหญ่อนุทินชาญวีรกูล ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน และโอวาทจากนายกองเอกนริศนิรมัยวงศ์ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาคร ก่อนที่นายหมวดตรีจิรวัฒน์โกศลชวาน ผู้บังคับกองผสมจะนำกำลังพลกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสมุทรสาครจำนวน 60 นายเดินสวนสนามณลานอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัด จากนั้นจึงเป็นการมอบทุนการศึกษามูลนิธิอาสารักษาดินแดนจำนวน 2 ราย นอกจากนี้ทางชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรสาคร จึงได้มอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย และบุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน 42 ทุนค่ะสำหรับกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนได้จัดขึ้นเป็นประจำ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 71 เพื่อระลึกถึงความสำคัญของการจัดตั้งหน่วย และร่วมสดุดีต่อวีรกรรม คุณงามความดีของกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้เสียสละชีวิตแรงกายและแรงใจสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม ซึ่งถือเป็นกำลังพลภาคประชาชนที่สำคัญในการปฏิบัติงานร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งงานพิธีสำคัญต่างๆ การรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การปฏิบัติการช่วยเหลือด้านสาธารณภัย รวมทั้งการขับเคลื่อนภารกิจตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน และภารกิจตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมากองอาสารักษาดินแดนได้ร่วมกันสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากมาย และปัจจุบันได้ยกระดับขีดความสามารถจนกลายเป็นกำลังสำคัญหลักในการรักษาความสงบของประเทศอีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย มหาชัยเคเบิลทีวี จ่ายเพียง 490 บาทต่อเดือน ได้ทั้งเน็ตได้ทั้งเคเบิลทีวี พร้อมทีมงานดูแลตลอดการใช้งาน